สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส เอส เป็นการปรับแต่งนะครับจาก อี พี ห้า นะครับ เราก็สามารถเปิดมาดูพวกโค้ด ซี เอส เอส พวกนี้ที่จะเอาไปปรับแต่งได้ เช่นนะครับ เช่น ตัวอย่างครับ เราต้องการปรับภาพตัวนี้ให้มันเสมอกันมาตรงนี้นะครับ ให้มันเสมอกันมาด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราก็ไปที่โค้ดแล้วไปพิมพ์ตัวนี้ครับ พิมพ์ตัวนี้ อันนี้คือ image image ตัวนี้มาจากไหนครับ img ตัวนี้มาจากไหน มาจากตัวนี้ครับ ส่วนหัวเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ หรือเราระบุให้มันให้มันดีกว่านั้น แบบไม่ให้มันไปพัวพัน ไม่ให้มันไปยุ่งกับโค้ดอื่นๆ เราก็สามารถที่จะใช้ div ใช้ header แล้วก็ตามด้วย img ครับ เหมือนตัวนี้ครับนี่ div อันนี้ที่ใส่อย่างนี้เพราะว่าถ้าเราไปใส่แค่ img อย่างเดียว มันจะชนกันกับด้านบนนะครับ เราจึงบอกว่ามันอยู่ภายใต้ div นะ ตาราง div นะครับ div ตัวไหนครับ ตัวนี้ครับที่ให้มาตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ div ตัวนี้ครับ div ตัวนี้อยู่ในส่วนของตรงนี้นะ ตัวอื่นไม่เกี่ยวนะครับ ตัวอื่นไม่เกี่ยว div แล้วไปหาคำว่าอ่า div ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ แล้วไปหาคำว่าตัวนี้ครับ ต่อด้วยตัวนี้ให้มันชี้ไปหาคำว่าตาราง div ที่ชื่อนี้นะครับ ที่ชื่อนี้ แล้วก็มีคำว่า img ที่อยู่ภายใต้ div ตัวเนี้ย ภายใต้ div ที่ชื่อเนี้ยนะครับ นี่คือรูปภาพของตัวนี้นะครับ ที่มันจะไปจัดการให้เรานะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ นี่คือตัวนี้ครับ ส่วนตัวข้างบน img เมื่อกี้ img ตัวนี้ก็คือส่วนหัวเว็บครับ ส่วนหัวเว็บตัวนี้ครับ ส่วนหัวเว็บตัวนี้ และส่วนเมนูตัวนี้เราก็ไปแก้ด้วยการตั้งเป็นให้มันพอดีกันครับ ตั้งให้มันพอดีกันเห็นไหมครับ ส่วนหัวเราตั้งขนาดนี้ ส่วนเมนูเราก็ควรที่จะตั้งให้มันเท่ากันครับ ส่วนในเรื่องของ img ที่อยู่ภายใต้ div ตัวนี้ อยู่ภายใต้ div ตัวนี้ เราตั้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมาเท่าไหร่มันก็จะไปแบบเปอร์เซ็นต์ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความสูงเป็นออโต้ตามนั้นนะครับ หรือเราจะไปใส่ตรงนี้เป็น div ตามด้วย header ก็ได้นะครับ มันก็ไม่เปลี่ยนครับ จุดวรรคอย่างนี้ก็ได้ครับนะ อย่างนี้ก็ได้นะ ไปดูก่อนว่าจริงไหมอ่า มันจะลดลงมานิดนึง เห็นไหมครับ ลดลงมานิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าเราไปแก้ไขโค้ดเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันยุ่งยาก ไม่อยากให้มันเอ่อปวดหัวตามมา เราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรขนาดนั้นก็ได้ เราก็มันมันใช้การได้อยู่แล้วนะครับ ใช้การได้อยู่แล้ว เราก็ไปลบตัวนี้ออกนะครับ ลบตัวนี้ออก แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าภายใต้อ่าภาย ภายภาคหน้าอนาคตเนี่ยเราไปเพิ่มโค้ดอะไรอีกมากมายเข้าไป เราก็ต้องไปเปลี่ยนชื่ออย่าให้มันซ้ำกันนะครับอย่าให้มันซ้ำกัน ทีนี้ไปดูไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนสีอ่าสีสีขอบที่เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้อ่าไหนตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน นี่ครับ รูปภาพเมื่อกี้ รูปภาพเมื่อกี้ เอาเมาส์ไปชี้นะครับเนี่ยก็เลื่อนมาอยากได้สีอะไรก็เลื่อนเอา อ่า คลิกแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้ อย่างเช่นตอนนี้มัน มันเป็นสีแดงเห็นไหมครับ เอามาไปชี้มันเป็นสีแดง สีแดง สีแดงนะครับ สีแดงขนาด ขนาดหนึ่ง ถ้าเราไม่เอาหนึ่งล่ะเอาสามได้ไหม ก็ได้ ใส่สามแล้วก็มาชี้ตรงสี สีนะครับ แล้วเอาเป็นอ่าสีน้ำเงินบ้างดิ สีน้ำเงิน เป็นแบบนี้ครับ อาจจะไม่ค่อยเข้มนะ อ่า เป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามโดยที่เราไม่ต้องไปจดจำครับ ไม่ต้องไปจำเลย ไม่ต้องไปพิมพ์ นะครับ เราชี้เอาแบบนี้เปลี่ยนเอาแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ไปดูโค้ด อ่า refresh ก่อนนะ แล้วเอามาไปชี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นทั้งตัวนี้ด้วย เห็นไหมครับ เพราะ img เหมือนกัน เนี่ย แต่ตัวนี้ไม่ขึ้น ขึ้นตัวนี้นะครับ ชี้ตัวนี้เหมือนกันครับ เปลี่ยนแค่นิดเดียว แต่มันก็จัดการให้เราทั้งหมด ว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ ไปดูโค้ดอีกว่า ไปดูโค้ดอีกว่า เวลาเราไปพิมพ์ อยากให้ อยากให้ตัวหนังสือมันขึ้นข้างบนตรงนี้ เห็นไหมครับ อยากให้ตัวหนังสือมันขึ้นข้างบนตรงนี้ อยากให้มันขึ้นข้างล่างตรงนี้ เราจะต้องไปเติมอะไรบ้าง ก็ ไปที่ตัวนี้ครับ ไปที่รูปภาพแล้วเราก็เติมเนี่ยหัวข้อครับ อ่า โค้ดหัวข้อ หนึ่งถึงหก นะ มี หนึ่งถึงหก นะครับ ถ้าเราต้องการใหญ่ขนาดไหนเราก็ หนึ่งถึงหก ครับ ก็พิมพ์ดูครับ พิมพ์ตัวใดตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่พิมพ์เลขหนึ่งถึงเลขหก ในบรรทัดเดียวไม่ใช่ อ่า พิมพ์แบบนี้หัวข้อก็อยู่ที่เราจะตั้งหัวข้ออะไร ตอนนี้เนื้อหาที่เราจะเขียน เขียนบอกว่ารูปภาพตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับเนื้อหาอะไร อันนี้แค่ใส่ให้ดูเฉยๆนะครับ ใส่ให้ดูเฉยๆ ตัวนี้อย่างนี้ครับ ก็ใส่ทุกตัวครับ เห็นไหมครับ ทุกตัว ทุกรูปภาพเลย นะครับ มีกี่รูปภาพก็ใส่ไป นะครับ ใส่ไป และอีกตัวหนึ่งครับ จะมีอีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ครับ enter แล้วก็ a href ตัวนี้ครับ เป็นการลิงก์ นะ เป็นการลิงก์ อ่า a ตัวนี้ตัดไม่อยู่ข้าง ข้างหลังรูปภาพตัวนี้ก็ได้ครับ ถ้าไม่เอาตัวหนังสือไปด้วย ถ้าไม่ลิงก์ทั้งตัวหนังสือไปด้วย เราก็ลิงก์เฉพาะรูปภาพก็ตรงนี้ครับ วาง A ตรงนี้ครับ วาง A เลื่อนนี้ไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้จะให้มันไปไหน สมมุติว่าจะให้มันไปที่ Google เราก็ ดับเบิลยู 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 ดอท จี อย่างนี้ครับ ลองดูนะ ภาพแรกนะครับ ภาพแรก ไปดูครับ refresh ก่อน เสร็จแล้วดูครับ เอาเมาส์ไปชี้ เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราคลิกมันก็จะไปครับ ไม่ถูก มันไม่ไปที่ google dot com อ่า เดี๋ยวดูก่อน ผิดตรงไหนครับ อ๋อ เอช ที ที พี หรือไม่เราก็อย่างนี้ครับ ไปพิมพ์อย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ พิมพ์อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาลิงก์ครับ เอาลิงก์ไป นี่ เอาลิงก์ไปครับ ไปแก้ลิงก์ใหม่ วางลงไปครับ เป็นอย่างนี้ครับ วางลงไป เสร็จแล้วก็ ไปที่ตัวนี้ครับ refresh ใหม่ แล้วเราไป เนี่ย เห็นไหมครับ แล้วเราก็คลิกไปไหม ไป ทีนี้ตรงถูกต้องนะครับ ลิงก์ต้องถูกต้องด้วยนะ ลิงก์ต้องถูกต้องด้วยนะครับ นี่ ไปอย่างนี้ครับ ถ้าตัวนี้จะไป YouTube ล่ะ เราก็มาตรงนี้ก่อนครับ ไปที่หน้าเว็บ YouTube อย่างเงี้ย Copy ครับ แล้วก็ไปที่โค้ดครับ ทำให้ดูแค่สองนะครับ เนี่ยครับ นี่วางอย่างนี้ครับ กลับครับ A ถ้าจะให้มันลิงก์รูปภาพ เราก็ต้องไปครอบรูปภาพเอาไว้ครับ ครอบรูปภาพ ถ้ามันเป็นตัวหนังสือเราก็ครอบตัวหนังสือครับ อย่างนี้นะ อันนี้ก็ Copy ไปก่อน Copy ไป ลบออก เพราะเราไม่ได้เอาตัวนี้ครับ นี่ลบออก Copy ตัวนี้ อย่างนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยตัว A ครับ ตัว A Control X ตัดนะ Control X ตัดออกนะครับ ตัดย้าย นี่ ก็จะเป็นลิงก์ครับ อันนี้รอการลิงก์นะ รอการลิงก์ว่าจะลิงก์ไปที่ไหน อันนี้เราใส่สองแล้วนะครับ ใส่สองแล้ว เราก็ไปดูครับ เซฟอัตโนมัติแล้ว เราก็ไปดูครับ refresh ครับ อันนี้จะไป YouTube จริงไหม คลิกเข้าไปมันก็จะไป YouTube อย่างนี้ นี่คือการลิงก์นะครับ ลิงก์ไม่ยาก <coughs> เรื่องลิงก์นี่ไม่ยากเลย สามารถจัดการได้แบบง่ายๆ <coughs> แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยเราต้องการลิงก์ไปทางไหนเราก็จัดการของเรานะครับ จัดการของเราไปหาชื่อเว็บมาให้มันตรงกันแล้วก็ค่อยลิงก์นะครับ อันนี้ อี พี เสริมให้เราได้รู้วิธีการสร้าง หรือวิธีการจัดทำปรับแต่งเนื้อหาให้มันดูดีมีสไตล์มากขึ้นนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ